ใบบักกอก็กินได้
อีหล่าสิพากิน อีหล่าสิพากิน
ขมอำลำพอดีเลยนั่นน่ะ <laughs> สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ขึ้นไปเฮ็ดหยังน่ะอีหล่า
มะพร้าวค่ะ มะพร้าว
ห่วย ลงมา ลงมา อย่าไปลักของเขา โอ้ยเนาะ <laughs> บ่เชื่อก็ต้องเชื่อ บ่รู้ก็ต้องรู้ว่าอันนี้มันดีอีหลี
มะละกอค่ะ ประโยชน์หลายด้าน อาหารก็ได้ สมุนไพรก็ดีค่ะ
บักกอบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ บักกอซื่อๆ นี่แหละ ซอยต้าน ซอยยับยั้งพวกเชื้อมะเร็งได้ดีมากนะครับ โดยที่เฮาเอาแค่ใบมะละกอไปต้มน้ำดื่มน้ำกิน ทำเป็นน้ำชากินเป็นประจำเท่านั้นน่ะพี่น้องนะ ง่ายๆ เอง หรือสิเอาเมล็ดมะละกอ หรือว่าบักกอสุกไปกินมื้อละ 2-3 เม็ดก็ได้นะครับ
นั่นคือสมุนไพรแบบทำกิน
แต่มื้อนี้เฮามากินสมุนไพรแบบอาหาร เกิดมาเพิ่งรู้ว่าใบบักกอก็กินได้ แซ่บอีกต่างหาก เป็นสมุนไพรนี่แก้ได้หลายอย่าง
ใครไม่เคยกิน ใครไม่เคยลอง อย่าพลาด อีหล่าสิพากิน
กินได้อีหลีบ่ล่ะ
กินได้อีหลีค่ะ
แซ่บบ่
แซ่บคักอีหลีค่ะ
แซ่บคักเลยแหละพี่น้องนะ เดี๋ยวสิให้อีหล่าเก็บเอา เก็บเอา เก็บเอาใบกลางแก่กลางอ่อนเนี่ยนะ <laughs> นะครับ ก็หักเอา
เอาใบอ่อนๆ นะคะ
พร้อมกะดังไฟนะพี่น้อง หน้านี่เหมาะสำหรับกินปลาขอบสระนะ ขอบสระขอบอ่าง เอาโดยที่เอาใบมะละกอมาเป็นกับแกล้มเลย สุดยอด แล้วกินกับหยังสิแซ่บวะติ จำพวกลาบนี่แซ่บทุกชนิดเลยนะพี่น้อง <laughs> ตามที่อีสานบ่เจ้าสิพาอีหล่ากินมื้อนี้นะครับ <laughs> เบิ่งนะ แซ่บคักนะ <laughs> เพียงแค่ก่อนกิน เฮาเอาใบบักกอเนี่ย ใบบักหุ่งนะพี่น้อง เอามาลนไฟหรือว่ามาลวกไฟ มาปิ้งไฟย่างไฟนั่นแหละนะครับ พอให้มันเหี่ยวๆ ย่างแบบนี้เลยนะครับ <laughs> ย่างไฟแบบนี้เลย ให้มันพอประมาณจังซี่นะพี่น้องเนี่ย ใกล้สิพอกินแล้วส่ำนี้นะครับ ก็ย่างอีกจักหน่อย <laughs>
นี่ยังไม่ย่างค่ะ นี่ย่างแล้ว เสร็จพร้อมกินค่ะ
พร้อมสิกินแล้วนะพี่น้อง มันหอม หอมบ่อีหล่า เบิ่งดูดมดู
หอมมากค่ะ
หอมนะพี่น้อง หอม <laughs> แซ่บนะพี่น้อง อันนี้แซ่บอีหลี บอกไว้เลย นี่หน้าเกี่ยวข้าวเสร็จ เกี่ยวทำนาเสร็จกับไปที่นี่ก็สิเทศกาลกินปลา อันนี้เหมาะสำหรับอีหลี กะลาบปลานี่สุดยอดเลย ขอบสระเลย ถ้าบ่มีผัก เอาใบบักหุ่งนี่แหละมาเป็นผักพี่น้องเนาะ นั่นอีหล่า <laughs> เพิ่นย่างอยู่พุ้นล่ะ <laughs> นี่ใบมะละกอผ่านพาสเจอร์ไลซ์มาอย่างดีนะพี่น้อง พร้อมกิน ใส่ละอีหล่า มาแม่ สิไปกินเนี่ย <laughs> มา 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 เดี๋ยวสิให้อีหล่าซิมเป็นให้เบิ่งนะพี่น้องนะ มันสิออมลอมพอดีเลยแหละนะครับ
หอมค่ะ
หอม <laughs> เป็นจั่งใด แซ่บบ่
จะมีรสชาติติดขมนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าหอม
ขมอำลำพอดีเลยนั่นน่ะ แซ่บเลย ถ้ากะลาบปงลาบปลาขอบสระอยู่ท่งนานี่มา สวรรค์ชั้นหนึ่งของบ้านเฮาแล้ววะ นี่ใบบักกอ ถ้าบ่มีผักก็เรียกหาได้ หาง่ายๆ นึงดอกใบบักกอ นำสวนเจ้าก็มี ถ้าสิเอามาแบบต้านยับยั้งมะเร็งจั่งซี้ เขาก็เอาใบจั่งซี้นะพี่น้อง จักสองสามใบ กลางแก่กลางอ่อนมาหั่น หั่น หั่น แล้วก็มาต้มน้ำใส่จัก 3-4 ลิตรนะพี่น้องนะ เพราะว่าอันนี้มันสิออกขม แต่ว่าก็สิบ่ขมท่อบอระเพ็ดท่อหมากมะระดอกนะครับ บ่ขมท่อนั่น อันนี้ขมพอดีๆ พอแซ่บๆ พออำลำ <laughs> ของดีมีอยู่ทั่วไป สมุนไพรมีอยู่ทุกหม่อง ถ้ารู้ถ้าหา สวัสดีครับ